ตามนี้เนาะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
เมียใครยังดี
ตอนนี้ก็ หน้าฝนครับมาหาอึ่งกันครับกับ พรานใหญ่
เมียใคร
เนี่ย โอ้ขิงขาก หมายอำเภอโนนสูงครับฝนตก
ไปไหนนะ
ฟังเส้นทางหัวถนนครับ มากับพรานบอลครับ
โอ้ ย
ทีมงาน พรานบอล นี่รอบสองพรานบอลเด้ยังเต็มถุงเลย
ลองดู
หลายครับ
เอาป้าเราปะเต้ ผ่านมาผ่านเบิ่งอ๋อของเทีย เกือบบ่ใส่ เดินตามอย่างเดียว อึ่งโคตรเยอะเพิ่งจะรู้ว่าตรงนี้มันมีอึ่งพวกกระโดนเนาะ ใส่ตาสีแดงครับคางคกจัดอึ่งครับพี่น้อง
เด้อ
น
<laughs> ขิงีขาก
่ คำสปีชีส์วะเนี่ย
ขิงขาก
เออ
ควมเอือง
ของเทียเลยครับบอล
เอาโอ
ยังว่ามีการซอยพร้อมเฮ้ย
้คักคักมึงดูเอา
เบาๆอย่าหนักไหล
เอาเอาอึดปานนั้นติเอา
เฮ้ย
โอ้ยหามไง
เฮ้ย
มึงไงนะเอา
ดู โอ้ยกอดแน่นเลยขาวเอ้ย
เอา ติงวะบ่ติงโอ้มิดซีรีส์ดีดออกเอา
ระ เฮ้
หลายอยู่เลยครับอึ่ง
เฮ้หลับหน่วงอึ้งซะแล้วไปแล้ว
อืม
เรียบร้อย
คัก
หามเอ้ย ใช่ ตัวนี้เมียนแล้วเว้ย บักบักไล่ตัวเนี่ย เนี่ย ไต่ตาวละ ว่าท่านเขาอ่ะใครพร้อมมันนี่ นี่ภาคบอลไปหาแมงกอกอยู่ แกรู้จักแมงกอกไหม แมงกอก ด้วงอ่ะ แล้วพาไปฝั่งถามสแกแสงเขาบอกว่ามีอยู่ โอ้ของแท้เลยนี่ นกอะไรวะเนี่ยบอล เฮ้ยไปแล้วไปสั่ง เจ็ดครับ เซียนบอลบอก มันอยู่จังซี นี่ บอกราคาสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยนี่ อืม น่ารักไหมล่ะครับ จะกู้จะกรูเฮ้จะกู้สวัสดีพี่น้องเฮียวแก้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 ว ไหนโชว์หน่อยดู ของเทียครับ เซียนบอล
อึ่งไชโย
หามันดีวะ ยังจับเอาจับเอารถ เซียนบอล นั่น เรียบร้อย นั่นเด้ ยิง
ห่วยบวกนี่ก็หวานสุดยอดเลยเนาะ เติบหนึ่งเนี่ยได้เกือบโลแล้วครับบวกนี่ ธรรมดาเด้มันอยู่มันคนมากวนนะมันไปอยู่ใต้ใบ ใบตาลพุ่นดอกบักหลายเลย
มาดู อึ้งยังนี่
อืมใต้ใบตาล
อึ่งกระโดนหรือว่าอึ่งอะไร
นอนคนมากวนมันก็หลีใต้ใบตาลเซียนบอลก็พาเอา
วายเตรียมท้อง
ไต่ไปเปิดใบตาลเอาแหล้ว
คนน่ะ
ซุมนั้นก็มีแต่ตักเนาะอันนี้ซุมลงอีกลงลุยลงลุยอย่างเดียวพู้นน่ะ
อึ่งลายบอกอึ่งลาย มึงอีรูบอลอยู่วะเปิดมึงดู
หลายอยู่คนมากวนบ่กล้าลงหลีใต้ใบตาลมันดอก บวกนี้ได้หลายเติบอยู่นี่
จอย
มีแต่แม่ไข่ๆ
ร่วมจอย
อืม แสดงว่าเราไปเปิดฝั่งนู้นก็อาจจะมีนั่นเราเปิดตรงนี้ก่อนนี่เยอะเลยนี่ น่าจะเยอะอยู่นั่นนี่ เรียบร้อยนี่บักนึง ไข่พร้อม ของแท้เต็มท้อง นี่นี่นี่ เบิ่งเอา บ่เห็นบ่ บักไล่บักไล่ มันออกถุงติ
ก็ได้บ่
เห็นดิเห็นดิเห็นดิ โอ้บักนี่เลยเด้นี่บอล โอ้ใครบ่
โอ้โหครับ
ว้ายตัวผู้
หางยันยาน
เออ
หางดำดำ โอ้โหครับ นี่ครับ
ใส่ถุงว้าบ ต่อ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  อืมตาแดง ห้องน้ำแล้ว ฟังเสียง คัก
ไม้นี่ก็ถือว่าคักคือกันข้างถนนแต่ว่ามันเอายากมันรกแรงครับพี่น้อง
เออจะเสียวอะไร มันเป็นแนวจำไงเนาะ
แต่ว่ามีแต่อึ่งกระโดนทั้งนั้นเลยล่ะไข่คนกวนครับมันบ่กล้าลง
โอ้โห
โอ้แตกยาวๆคนก็เดะ
เอาบ่ได้
เอาคลิปนี้ก็ เอาส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ